เนี่ยดูผลงานแมลงวันทอง เข้าไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย ยืนอยู่ตั้งหลังคน ไอ้เป็นหัวโจก ไอ้หัวโจกขึ้นก้อนมูลไอ้ขึ้นอยู่ตั้งหลังคนหนึ่งได้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูสวนหลังบ้านค่ะ ไปดูพริกด้วยกันค่ะโดนไอ้เจ้าแมลงวันทองมาวางไข่ มาไปดูด้วยกันค่ะ นี่คือ โอ้ มันมะลิสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สอง สองแล้วก็นู่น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  สาม สี่ อีกไหม ห้า ค่ะนี่คือสวนผักหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะหลังบ้าน นั่นจะเป็นตัวบ้านนั่นก็จะเป็นบ้านบ้าน เพื่อนบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเป็นถนน เป็นถนนเดินไปบ้านเราจะอยู่ริมถนนพอดี วันนี้จะพามา ไอตัวเล็กก็มาเข้ากล้องอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพริก อันนี้พริกชี้ฟ้าเนาะ ใช่ไหม อันพอลูกเล็กมันก็ชี้ฟ้า อ่ะพอลูกโต มันก็ห้อยตองแตงลงมา อืม เนี่ยห้อยตองแตงลงมา เนี่ยจะพามาดูพริก ไอ้เจ้า น่าจะเป็นเจ้าแมลงวันทองมาวางไข่เนี่ย เนี่ย พริก เมื่อวานมาเจอเออไม่ได้เอาขวดมาดักแมลงวันทอง เนี่ยวางไข่ ก็เลยเพิ่งจะเอา เห็นเพื่อนเพื่อนบอกว่าให้เอา อะไรนะลูกเหม็นมาวางไว้ แถวแถวก็เพิ่งจะมาวางเมื่อวาน <laughs> คงจะหลังที่เขามาวางไข่แล้วเราค่อยมาวางไอ้ลูกเหม็นเนาะ ก็เลยช้าไป หนึ่งวัน แต่ก็โอเค ตรงนี้ก็จะวาง วางลูกเหม็นไว้ ไล่เจ้าแมลงวันทองหวังว่า วันนี้คงจะไม่มาวางไข่อีกนะ เอาลูกเหม็นมาวางแล้วก็ ลูกเหม็นวางตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็เลยวางไอ้ไอ้กับดักแมลงวันทองไว้ขวด เอาใบกะเพรามาวางนั่นนะเริ่มเข้าไปแล้วนะ เข้าไปแล้วเริ่มเข้าไปอะ เข้าไปเยอะยัง หลายตัวแล้วนั่นโอ้โห เนี่ย ดูดิเราไม่ได้มาดักสักวัน เนี่ยมาดักเต็มเลยเนี่ย ตรงนู้นดักแล้วก็ เนี่ย แมลงวันทอง <laughs> โห ไม่ได้ไม่ได้นี่ดูพริกอีกต้นนึง ดูพริกต้นนึงค่ะ นี่กลุ่มนึง ไม่ใช่ต้นนึงอีกกลุ่มนึงเนี่ย กลุ่มนี้ก็โดนไอ้เจ้าแมลงวันทองเหมือนกัน เนี่ยโดนไอ้เจ้าแมลงวันทองมาโอ้ยเรา ช้าไปช้าไปกว่าแมลงวันทองเนี่ยดู นี่ค่ะแมลงวันทองเข้ามาเข้ามาวางไข่ แล้วพริกเราก็จะไม่สุกก็จะเน่าก่อน แต่ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์นี่เนี่ย ดูดิมันวางไข่อะ ช้ากว่าแมลงวันทองอีกแล้ว เนี่ย โอ้ยพริกกำลังงามงาม มีใครเป็นบ้างไหมคะไอ้แมลงวันทองวางไข่ใส่พริก พริกจะเน่านี่ ต้องทำกับดักเขา ทำช้าไปก็จะเน่าไปเยอะ ลูกที่มันเน่าต้องเก็บออกเดี๋ยวแมลงวันทองก็ขยายพันธุ์ เก็บลูกที่เน่าออกด้วย อันนี้กับดักเอามาตั้งไว้ ข้างๆละ เข้าไปยัง โอ้ เข้าไปแล้วเหมือนกัน เนี่ย เข้าไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย แมลงวันทอง ชอบมากเลยพริกกำลังงามๆก็จะโดน วางไข่ถ้าเราไม่เอาอันนี้กับดักมาวาง นี่น่าจะใช่หัวมัน ต้นนี้มีป่ะ อุ้ย อู้ลูกสวยๆเรียบร้อยยังนี่อุ้ย นี่ลูกใหญ่เม็ดใหญ่ๆนี่เรียบร้อยแล้วแมงวันทองวาง มันเก็บตัด ตัดเขาเรียกว่าตัดอะไรวะ เนี่ยดูผลงานแมลงวันทอง พุ่มนี้ดู ลูกเหม็นเรามาช้าไปป่ะ ลูกนะ ให้แล้วหน่อยให้กลิ่นเหม็นออก ลูกเหม็น เขย่าก็ได้จะได้
ไปขึ้นมาอยู่ตั้งหลังคนหนึ่งได้ เป็นหมองอยู่ได้หนันตั้งว่าสามตัว ลงมาแม่ ลงมาแม่ตัวเล็ก ตัวเล็กลงมาแม่
ที่ดีปะ
ตัวเล็กลงมาอันดับตัวเล็ก ไอตัวเล็กขี้ดื้อไอขี้ดื้อ ว่าเฉย
ไรวะไล่
เออ เออนัวเฉยเลยไอตัวนั้นนั่งแมบแอเลด เออตัวนั้นนั่งแมบแอเลดเพิ่นยานเพิ่นได้ลงกันนั่งแมบแอเลด
หมองอยู่บ่อยาก จุ๊บ
เสร็จแล้วตัวเล็กต้องไปแล้วปะ นะ โทษ ยังหัวย่อมลงอีก
ไปลงไปไปลงไปลงไป
ยังหัวย่อมลงอีก
หาเหรียญไปกินหญ้าไป กินหญ้าไป
อยากอ้อนดิ อยากอ้อน ไอ้ตัวเล็กมานี่ดิ พุ่น พุ่นเข้าไปเคลียร์ไปตากแดดนี่ อันนี้ก็กินน้ำกันจ้างนึงนี่ ไอ้ตัวรุ่นเล็ก รุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋ว อิ่มย่างเจ้าน้ำออกมาอิ่มย่าง